สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ เอาแล้วครับเสี่ยติง โอ้ทางลงชันครับ ร่ายคาถาด้วย <laughs> มีการร่ายคาถาครับ โอ้เจอข้าวล้มครับ โอ้ดันดันดัน เจอข้าวล้มแต่เป็นข้าวล้มแบบสวนกันนะครับก็จะเกี่ยวยากนะ แต่ถ้ามันไปในทิศทางเดียวกันนี่ก็จะเกี่ยวง่ายครับ เจอแบบนี้นี่ปวดหัวเหมือนกันครับนี่ มันไขว้กันนะครับ นี่ครับมันล้มพันกันนะครับมันจะเกี่ยวยากหน่อย แต่ก็ยังจวดครับ ยังจวดเหมือนปีที่แล้วครับคันนี้ นี่ครับไม่ธรรมดาครับ ยอมรับครับช่างเขาทำมาได้ดีนะครับนี่เกี่ยวไม่มีสะดุดไม่มีติดคอนะครับ ดูเบาครับ แต่เซตติงบอกว่ากาวนามันเริ่มล้าครับ มันไม่ค่อยถีบ ปีที่แล้วนี่จวดครับไม่มีโหลดครับ
เปลี่ยนลายเปลี่ยนลาย เปลี่ยนลายเปลี่ยนลาย
ส่วนบ้านกรวดนี่จะเหมาะกับคูโบต้านะครับเพราะว่ามันเป็นดินสมองนะครับนี่ คันใหญ่ๆมานี่ จบเกมทุกรายนะครับ <laughs> จนไม่มีใครกล้ามาแล้วครับโซนบ้านกรวดนี่ ก็จะเป็นหน้าที่ของคูโบต้ารับจบครับโซนบ้านกรวด บรรยากาศก็ไม่เต็มใจเลยครับนี่ ท้องฟ้านี่มืดเลยครับ ลำบากครับถ้าเกี่ยวไปได้ก็ต้องไปไม่มีที่ตากนะครับนอกจากไปขายอย่างเดียวเลย <laughs> เข้าโรงอบครับโรงสี ถ้าไปตากนี่ต้องมีที่ตากดีๆนะครับไม่งั้นนี่เปียกหมดครับบรรยากาศแบบนี้ ก็ให้กำลังใจชาวนาครับ รถเล็กนี่ราคาเกี่ยวน่าจะอยู่ที่ประมาณ650ถึง700นะครับในโซนบ้านกรวดนะครับ ฟังดูแล้วก็ราคาก็จะสูงนะ แต่น้ำมันมันแพงครับต้นทุนมันแพง ข้าวนี่ก็ไม่มีราคา <laughs> ข้าวราคาต่ำน้ำมันแพง คนที่ได้รับผลกระทบก็ เป็นชาวนาครับ แต่ก็ต้องทำนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพ ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับ นี่ครับตั้งแต่ลงเกี่ยวนี่ ยังไม่เห็นสะดุดนะครับยังไม่เห็นติดคอนะ ถือว่าผ่านนะครับช่างก็จะเป็นช่างมนตรีครับมาจากอำเภอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นศรีเมืองใหม่นะครับอุบลราชธานีนะครับ มาถอดคอไปแบบไปบิ้วคอไปทำปากใหม่เลยครับ แล้วก็แต่งตู้เบา แต่งตู้นี่จะแต่งที่บ้านนะครับจะถอดเฉพาะคอไป ถ้าเกี่ยวได้อย่างนี้นี่ผมว่าไม่ต้องเล่นรถใหม่นะครับไม่ต้อง รถใหม่ราคาล้านกว่าครับ รถใหม่ราคาล้านกว่าซื้อคันนี้ได้3 คันนะครับ ซื้อสภาพแบบนี้ได้3 คัน คืนทุนเร็วกว่าครับ ราคาไม่สูงคืนทุนเร็วกว่า รถใหม่นี่ถ้าไม่พังก็โอเคครับ รถเก่านะครับพูดถึงรถเก่าถ้าไม่พังก็โอเคนะครับ ถ้าซ่อมถึงแบบนี้ผมว่าพังยากเหมือนกันครับน่าจะเกี่ยวได้เรื่อยๆ ส่วนรถใหม่นี่ก็ข้อดีคือพังยาก แต่มีงวดแพง ก็จะคืนทุนยากหน่อย เออ หนูหรือเปล่า โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้กบครับ <laughs> โอ้ยมาทันมาทัน กบกบกบ อ้าวสวัสดีครับเสีย นี่ครับเสี่ยเต้ครับมาแล้ว โอ้ รอเลยวันนี้ นี่ครับ ฮะ เสี่ยเต้นะคนหล่อเอ้าสวัสดีครับโอ้ นี่ก็จะของรถเกี่ยวอีกคันแล้ว เป็นยังไงออกงานยังครับ
ចេញ
ฮะ
វាមកពីបែងចោលតែพายุมันទៅចេញเลย
โอ้เนาะ
យីលឿនសិនមក ជ្រុលទៅវាមានបនហានមកនេះដែល
อันตรายเนาะ
បាទនេះ เกี่ยวอะไรล่ะ
นี่ครับโอ้เสียรถเกี่ยวเสียรถไถครับ เสียนิ้งเสียนิ้ง
อันนี้จรดมาอะไรล่ะ
หรือถ้า ตรงไว้หกบ่ เฮ้ยอะไร
650
เออน่าจะ650
โอ้ตอนนี้
ฮะ
รถตรวจประชุมเนี่ยอย่างตังเลยว่ะเพลงไงว่ะ
กี่ต้องจดล่ะ
650เนี่ยวันยืนพื้นอ่ะ
เนาะ
ว่าถ้าไม่มีเมียนก็เคาะโมพลมงง
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไอ้รถ